สวัสดีค่ะ สาระสุขภาพดีๆ กับอโรคาวาไรตี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างหักโหมทำงานหนัก และเลยการดูแลสุขภาพ ในที่สุดชีวิตก็ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บมากมาย เหมือนกับแขกรับเชิญในวันนี้ของเรา ที่ชีวิตเคยถูกรุมเร้าด้วยสารพัดโรคร้าย แต่เธอก็สามารถพลิกวิกฤต ฟื้นฟูสุขภาพกลับมาได้ จะด้วยวิธีการใดนั้น ไปติดตามประสบการณ์สุขภาพของเธอกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าวัน
สวัสดีค่ะ
สวยที่สุดเลยอ่ะ
70 กว่าแล้วจะสวยได้ไงลูก
70 กว่า คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ไม่เชื่อ
70 กว่าก็ฟันไม่เหลือแล้วจะไปเชื่อได้ไงล่ะ
คุณป้า แต่แบบหุ่นดีแบบผิวพรรณดีหน้าตายังเปล่งปลั่ง
อ๋อ ก็ดีเพราะกินน้ำเห็ดไงลูก
โอ้โหกินน้ำเห็ด นะคะก็เลย
กินแล้วแข็งแรงใช่ไหม
แข็งแรงด้วย แล้วก่อนหน้านี้เราแข็งแรงขนาดนี้ไหมคะ
ไม่อะมันเดินก็จะไม่ไหวอะพูดก็จะเหนื่อยอย่างเงี้ย
อ๋อคุณป้า
แล้วเจ็บหน้าอกอย่างเงี้ย
เจ็บหน้าอกคือเรามีปัญหาอะไรยังไงบ้าง
เวลาพูด เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ
ความดันสูง
ค่ะ
หัวใจโตนิดหน่อยเพิ่งเริ่มเป็น
หัวใจโตนิดหน่อยอ่ะเสร็จถ้าให้เรียงลำดับเนาะความดันต้องมาก่อนเนาะใช่ไหมแล้วก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วก็ตามมาด้วยหัวใจโตด้วยอย่างนี้
ใช่ หัวใจโตเพิ่งเป็นเนี่ยเป็นเมื่อเร็วๆเนี่ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แต่หัวเข่าเนี่ยจะเจ็บมานานแล้ว
เข่าเสื่อมเข่าเสื่อมปะคะ
มันรู้ไม่ทราบว่าอยู่ดีๆเขาก็บวมบวมแล้วเขาก็เดินไม่ได้แล้วมันก็จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลาเดินอ่ะ
อ่า โอเค
ขึ้นกระไดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นั่งยองๆก็ไม่ได้ตอนนี้สบายแล้ว
ค่ะ ตอนนี้สบายแล้วแล้วตอนที่เราเป็นเข่าเสื่อมเรามีได้ไปหาคุณหมอไหมคะ
ไม่กล้าบอกหมอหมอก็ชอบเจาะนู่นเจาะนี่ไม่เคยบอกเลยก็เลยได้น้ำเห็ดมากินมันก็ดีเนาะมันเดินได้นี่ไม่เป็นไม่ปวดขามาจะเป็นตั้งแต่กินมาแล้วไม่เป็นแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ เหรอคะ
จะนั่งยองๆได้
ค่ะ
ไหว้พระใส่บาตรก็นั่งได้แต่ก่อนนี่ไม่ได้
ค่ะเนาะไปขัดทางบุญอีกเนี่ยนะอาการ
ขึ้นกระไดก็ไม่ได้ ทรมาน
ความทรมานทางร่างกายเนาะเราอยากจะแบบทำบุญใส่บาตรเนาะเวลา
วัดก็ไม่ได้ไปไปแล้วนั่งแล้วลุกไม่ได้ไงแล้วใครจะมานั่งพยุงเราอะเวลาจะลุกต้องเอามือเท้าพื้นมันน่าเกลียดเนาะ
ใช่ไหม อ๋อ ค่ะเนาะแถวบ้านเรียก
คือว่าอย่าเลยไม่ต้องไป
ขัดทางบุญ <laughs>
ก็เลยทำบุญหน้าบ้านมีวัดพระมาวัด
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ คือมันจะมีอาการที่บ่งบอกได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือความเหนื่อย
มันเหนื่อยทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อย
สองสามคำพูดสองสามคำขอหายใจก่อน
มันต้องหยุดอ่ะมันจะสั่นไงสั่นแล้วมันจะพูดไม่ออกมันเหมือนกับ
อืม ค่ะ
ลิ้นจุกปากอะพูดไม่ได้เหนื่อยมากๆแต่ตอนนี้ไม่เหนื่อยนะหลับก็สบายแล้วก่อนป้าไม่หลับก็ต้องขึ้นมาเดินอยู่อย่างเงี้ย
เออ ค่ะ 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 เราต้องเดินเดินสักนานแค่ไหนแล้วเราถึงจะหลับได้
งุ่มง่ามงุ่มง่าม ก็ไม่หลับถ้าตื่นแล้วมันก็ไม่หลับ
คือตื่นแล้วตื่นเลย จะตีสองตีสามก็ไม่สนใจเอาตื่นละ
บางที บางทีตีสี่ตีห้ามีอะไรทำก็เย็บผ้ามีผ้าก็นั่งเย็บผ้าไป
ค่ะ
ก็จะอยู่กับจักรทั้งวันนะไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ค่ะเอาแล้วอย่างนี้ช่วงที่เราแบบนอนนอนไม่ได้ร่างกายเราไหวเหรอ เราต้อง
มันก็อยู่อย่างนั้นนะลูกอยู่ไปวันวันหนึ่ง
อืม
เหนื่อยนักก็หยุด
เหนื่อยนะก็หยุด
หยุดแล้วก็ขึ้นมาทำต่อเขาอยู่อย่างนี้แหละ
เหรอคะ แล้วพอมาเจอน้ำเห็ดแล้วเป็นยังไง
ไม่ได้ซีเรียส
ชีวิตเปลี่ยนเลยไหม
ก็ดีค่ะ มันดีขึ้นเยอะจะไปไหนก็ไปได้ไปเที่ยวก็ไปได้
ค่ะ เดี๋ยวก็ไปได้
ไม่งั้นไปไหนไม่ได้ <laughs> อยู่แต่ในบ้านเวลาป่วยป้านอนเป็นเดือนนะอยู่คนเดียวตรงเนี้ย
อ๋อ เหรอคะ เรานอนอย่างเดียวเลย
ขอให้แน่นอนมันลุกไม่ได้ลุกแล้วมันจะล้มไงมันก็อย่าให้มันล้มไงมันไม่มีแรงเวลาเป็นจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ แล้วก็พูดไม่ได้นานขนาดนี้ด้วยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้พูดยาวๆไม่ได้
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นการพลิกชีวิตเนาะ จากคนที่มีปัญหาแค่แบบตลาดฝั่งตรงข้ามบ้านยังไม่กล้าที่จะข้ามไปเลย
ดีขึ้นเยอะ ไม่กล้าข้ามไปหรอก
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่กล้าข้าม ไปเที่ยวได้
นะคะ
ไปตลาดนัดไปไหนก็ไป
ด้วย ตัวสุขภาพเสริมเนาะ มีตัวเสริมเพื่อให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่
แล้ววันนี้ค่ะป้ารุนรุ่งก็นำน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพมามอบให้กับคุณป้าหวานด้วย นี่นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
จ้าโชคดีนะลูกนะ
โอ้ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวยจริงๆเลย ไม่เชื่อหรอก
<laughs> แข็งแรง
อ๋อแข็งแรงด้วย
เงินทองมากมายที่หาได้จากการทำงาน คงจะเทียบค่าไม่ได้เลยกับการมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมล่ะคะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ